สวัสดีพี่น้องคนเสื้อแดงที่รักทุกท่านนะครับ บรรยากาศก็คุ้นๆเหมือนตอน สิบห้า ปีที่แล้ว ขาดแค่เพียงเสียงกระสุนกับคราบน้ำตาพี่น้องก็เพียงเท่านั้น เพราะเวลาเนิ่นนานมากว่า สิบห้า ปี ความยุติธรรมมันก็ยังคงไม่บังเกิด ผมสงสารท่านหมอเหวง สงสารท่านอาจารย์ธิดา ที่ออกมาพูดออกมาเรียกร้อง แล้วต้องโดน fake news ก็ถ้าท่านเบื่อหมอเหวงมาก ท่านก็คืนความยุติธรรมให้กับคนเสื้อแดง และก็ต่อต้านรัฐประหารหมอเหวงก็กลับไปเลี้ยงหลานแล้ว มันก็ง่ายๆแค่นั้น พูดกับใครใครจะเชื่อ ประชาชนถูกฆ่าตายกลางเมือง แต่ระยะเวลา สิบห้า ปีที่ผ่านมา แม้แต่เศษเสี้ยวความยุติธรรมก็ไม่เคยเกิด ประชาชนและญาติวีรชนต้องรอ เราต้องมา เราต้องมาเรียกร้องกันบนถนน เราชุมนุมกันมาแล้ว สิบห้า ปี ผมเชื่อว่าหลายคนในนี้ เมื่อ สิบห้า ปีที่แล้วก็ยืนอยู่บนท้องถนน ยืนอยู่บนราชประสงค์แห่งนี้ สิบเก้า อ่ะ สิบห้า ปีที่แล้วตัวผมอยู่แยกดินแดง ผมถูกใส่ร้าย ถูกด่าว่าเป็นคนเสื้อแดงปลอม เกิดไม่ทัน โตไม่ทันจะเข้าใจอะไรคนเสื้อแดง ก็ในวันที่ สิบเก้า ผมยืนอยู่แยกดินแดง ยืนจนเสียงมีเสียงกระสุน ยืนจนแม่โดนสะเก็ดระเบิดยังแดงไม่พออีกเหรอ มันต้องแดงประเภทไหน แดงรักพรรคใช่ไหม แดงรักนามสกุลใช่ไหม ถึงจะบอกว่านั่นคือคนเสื้อแดง ก็ในเมื่อจุดเริ่มต้นของพวกเรา จุดเริ่มต้นของคนเสื้อแดงนั้น เริ่มต้นง่ายๆ คือการต่อต้านสองมาตรฐาน คืนอำนาจให้กับประชาชน ไม่ว่าเพื่อนเราคนไหนที่เคยอยู่เคียงข้างเรา เขาทำสองมาตรฐานแล้ว เราก็ไม่นับว่าเป็นเพื่อนอีกแล้วใช่ไหมพี่น้อง ถ้าเขามีอภิสิทธิ์ชนเหนือกฎหมาย เขาก็ไม่ใช่คนเสื้อแดงแล้วใช่ไหมพี่น้อง ข้อเรียกร้องหลักๆมันก็ง่ายๆแค่นี้ ข้อเรียกร้องคนเสื้อแดงง่ายสุดๆ คือแค่ยุบสภา ยุบสภาเท่านั้น แต่สิ่งที่เราได้กลับมา คือกระสุนปืนไรเฟิล คือกระสุนทหารที่ใช้ไป หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นเจ็ดพัน นัด มันยิงเหมือนกับเราไม่ใช่คนไทย มันยิงเหมือนกับเราไม่ใช่มนุษย์ มันเห็นเราเป็นดั่งแต้มที่เอาไว้เก็บว่าวันนี้ฆ่าไปแล้วกี่ศพ นี่คือความเจ็บปวด ผมในวัยนี้เป็นแค่เพียงคนคนหนึ่ง เป็นแค่นักศึกษาคนหนึ่ง ไม่สามารถผลักดันกฎหมายใดๆอย่างเช่นท่านสสได้ แต่ประชาชนคนหนึ่ง ก็จะออกมายืนบนถนนเคียงข้างพี่น้องจนกว่าความยุติธรรมจะบังเกิดแน่นอน อันนี้ผมยืนยันและรับปากแน่นอนพี่น้องที่รักทั้งหลาย ถ้าความยุติธรรมมันไม่มี ความสามัคคีในชาติมันก็ไม่เกิด ความสามัคคีไม่เกิด ความสงบมันก็ไม่เกิดทั้งแผ่นดิน นักการเมืองก็พูดเอาง่ายๆพี่น้อง ก้าวข้ามความขัดแย้ง ก้าวไปข้างหน้าลืมมันไปเสียเถิด โฟกัสกับปัจจุบัน เศรษฐกิจกำลังพัง เราตั้งรัฐบาลเพราะว่าเศรษฐกิจกำลังแย่ ตอนนี้ตั้งมาสองปีก็แย่เหมือนเดิม ผมไม่ได้อยากจะแซะ แต่มันเป็นความจริง ท่านตั้งมาด้วยเรื่องนั้น แล้วเราจะฝากความหวังว่าท่านจะทวงความยุติธรรมให้คนเสื้อแดงได้อย่างไร ก็ในเมื่อคนในรัฐบาล คนที่อยู่กับพวกท่านก็มีบางคนที่เป็นรัฐบาลในวันที่เขาล้อมปราบพวกเรา เราจะเชื่อมั่นได้อย่างไร ว่าความยุติธรรมจะตกลงมาถึงประชาชน พรรคเพื่อไทยไม่ได้ทำอะไรที่เป็นรูปธรรม นอกออกนอกจากออกมาพูดคำสวยหรู ว่ากำลังทำแล้วพี่น้องใจเย็นๆ ใจเย็นๆอะไรอีกสองปีก็จะเลือกตั้งใหม่แล้ว หรือคุณจะเก็บความยุติธรรมคนเสื้อแดงไปเป็นนโยบายหาเสียงปีเจ็ดสิบ คุณจะกลับมากราบเสื้อแดง คุณจะกลับมาเปลี่ยนโลโก้สีแดง ในวันที่คุณเลือกตั้งอย่างเดียวหรือ ในวันที่คุณเป็นรัฐบาล คุณทำได้แค่ส่งพวงหรีด แม้แต่ตัวคุณเองยังไม่มาเลย มีแต่พวงหรีด ไม่มีคำพูดใดๆ ไม่มีเจ้าตัวเดินมากราบใดๆ ไม่มีเจ้าตัวเดินมาโอบกอดญาติวีรชนใดๆ คนที่ตายบางคนใส่รูปท่านแท้ๆ ตายอยู่กลางถนนแถวราชประสงค์ มันคือความเจ็บปวดพี่น้อง ตอนเด็กผมนับถือศรัทธา ผมโตมากับรูปท่าน ผมโตมากับการเชื่อพรรค โตมากับการรักท่าน เลือกตั้งครั้งแรกก็เลือกพรรคเพื่อไทย จนกระทั่งวันนี้มันเจ็บปวด มันเจ็บปวดหัวใจ ที่พรรคที่เรารัก พรรคที่เราเติบโตกระทำเช่นนี้ ผมเพิ่งให้สัมภาษณ์ เพิ่งทำสกู๊ปเรื่องทายาทเสื้อแดงกับไทยรัฐไป แต่ทายาทเสื้อแดงของผมเป็นเพียงประชาชน ไม่ใช่ทายาทเสื้อแดงจากพรรคเพื่อไทยที่เป็นสส ผมเป็นแค่ทายาทเสื้อแดงแค่คนตัวเล็กๆ มีตัวเท่านี้ตำแหน่งไม่มี รถก็ขับมอเตอร์ไซค์พังๆ ไม่ได้เป็นท่านเป็นเธออย่างสสที่ไหน เพียงแต่ว่าพรรคเพื่อไทยช่วยกระทำการใดๆที่เป็นรูปธรรมในการจะคืนความยุติธรรมให้คนเสื้อแดงเถอะ เราไม่ต้องการให้ท่านมาพูดสวยหรูในวันที่จะเลือกตั้งอย่างเดียว นี่มันปีหกแปดแล้วไม่มีใครเชื่อท่านง่ายๆอย่างเช่นที่ผ่านมาหรอก ผมสัมภาษณ์กับไทยรัฐไปพูดแล้วเหมือนตลกร้ายว่า พ่อผมเนี่ยเป็นเสื้อแดงแท้นอนราชประสงค์ทุกคืน คนเสื้อแดงพากพ่อไปจากผมอันนี้รับรองเลยพ่อพ่อผมไม่กลับบ้าน นอนอยู่ราชประสงค์ทุกคืนเลิกงานมาเปลี่ยนชุด มาราชประสงค์ ผมสัมภาษณ์กับสื่อไปว่า พ่อผมตายปีหกห้านั่นคงจะเป็นโชคดีของพ่อผมแล้ว ที่ไม่ได้เห็นพรรคเพื่อไทยอย่างเช่นทุกวันนี้ นั่นอาจจะเป็นสิ่งที่ดีสำหรับพ่อผมแล้ว ที่ยังพอมีความทรงจำดีๆกับพรรคเพื่อไทย ไม่มีความทรงจำเลวๆอย่างเช่นผมในทุกวันนี้ ถ้าพรรคเพื่อไทยกลับมาในร่องในรอย กลับมาศรัทธาในประชาธิปไตย กลับมายืนเคียงข้างประชาชน มันก็อาจจะพอคุยกันได้ แต่ในวันนี้ จุดยืนของท่านกับจุดยืนของเรามันอาจจะต่างกัน ก็ไม่เป็นไรครับ ก็ขออวยพรให้เลือกตั้งครั้งหน้าเจริญเจริญก็แล้วกัน
รัฐธรรมนูญก็ไม่แก้ปล่อยลูกหลานติดคุก
รัฐธรรมนูญก็ไม่แก้ใช่ไหมครับ
ปล่อยลูกหลานติดคุก
นโยบายที่หาเสียงก็ไม่ทำแต่นโยบายที่ไม่ได้หาเสียงทำ
ปล่อยลูกหลานติดคุก
<laughs> ป้าป้าที่นี่ทุกคนสมัยนั้นโหเป็นสาวๆเต้นหน้าเวทีทุกวันนี้ก็ยังเต้นหน้าเวทีอยู่ แม่แม่เสื้อแดงไม่เคยเปลี่ยนไปไงนักการเมืองถึงเปลี่ยนไปเช่นนี้ ไม่ดูศรัทธาของแม่แม่ไว้เป็นตัวอย่าง นักการเมืองพวกนี้มันใช้ไม่ได้ใช่ไหมพี่น้อง วันนี้ครับผมก็ อยากจะเรียกร้องความยุติธรรม อยากจะให้นิรโทษกรรมนักโทษการเมือง เพราะนักโทษการเมืองเขาก็เป็นคนเหมือนกับเรา เขาไม่ใช่อาชญากรเขาไม่ได้กระทำอาชญากรรม เขาเพียงแค่คิดต่าง เขาเพียงอาจจะวิจารณ์ตรงๆไปบ้าง ก็ขอให้นิรโทษกรรมกันเถิด คืนความยุติธรรมให้คนตายและนิรโทษกรรมให้คนเป็น ขอแค่นี้ ขอให้ญาติวีรชน ได้อุ่นใจว่า ญาติของเขาได้รับความยุติธรรมขอให้วีรชนได้ตายตาหลับบ้างเถิด ป้าป้าและหมอเหวงจะได้กลับไปเลี้ยงหลานที่บ้านเสียที ผมก็จะได้กลับไปนอนดูหนังที่บ้านไม่ต้องมายืนบนเวที นะครับ ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้นะครับขอบคุณพี่น้องทุกท่านนะครับขอบคุณครับ